รู้ไหมคะว่าสุดยอดแบรนด์ในใจคนไทยกว่า สิบ ปีซ้อนคือแบรนด์อะไร คำตอบก็คือแบรนด์กิฟฟารีนนะคะ กิฟฟารีนเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามสัญชาติไทยที่ดำเนินกิจการมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี มีการผลิตสินค้าในโรงงานของตัวเองที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากล มี Central Lab หรือห้องปฏิบัติการกลางที่มีมาตรฐานรับรองห้องปฏิบัติการ ไอ เอส โอ หนึ่งสองห้าหนึ่งเจ็ด ซึ่ง Central Lab นี้เนี่ยจะมีภารกิจในการตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ เครื่องสำอาง อาหาร อาหารเสริม ยาแผนโบราณ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใช้ในครัวเรือนเป็นต้น สินค้าต่างๆเนี่ยที่ผลิตออกมาจากโรงงานของกิฟฟารีนเนี่ยก็จะเอาเข้าไปใน Central Lab เพื่อตรวจสอบคุณภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการรับประกันว่าสินค้าต่างๆของกิฟฟารีนเนี่ยมีคุณภาพและความปลอดภัยสูง เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าได้อย่างมีความมั่นใจนะคะ กิฟฟารีนเนี่ยมีความมั่นคงในคุณภาพ จึงสามารถคว้ารางวัล Super Brands Award ปี สองพันยี่สิบ สุดยอดแบรนด์ในดวงใจคนไทยมานานกว่า สิบ ปีซ้อนนะคะ ตอกย้ำความมั่นใจในคุณภาพที่ครองใจผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องและยาวนาน กิฟฟารีนเนี่ยได้รับรางวัล Super Brands Award ปี สองพันยี่สิบ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และก็ได้รับต่อเนื่องมาเรื่อยๆ เป็นระยะเวลา สิบ ปีจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ รางวัลอันทรงเกียรติ Super Brand Award สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ เป็นรางวัลระดับโลกที่เปรียบเสมือนรางวัลออสการ์ด้านการสร้างแบรนด์เลยนะคะ ซึ่งได้รับการยอมรับว่ามีมาตรฐานสูงสุดในการประเมินความสำเร็จด้านการสร้างแบรนด์ของโลก เป็นเรื่องน่ายินดีเป็นอย่างมากที่กิฟฟารีนเนี่ยถือเป็นบริษัทขายตรงเพียงแบรนด์เดียวที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ กิฟฟารีนจึงยึดมั่นในมาตรฐานของความเป็นผู้นำเครือข่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามให้สามารถก้าวหน้ามีความโดดเด่นทั้งในระดับประเทศและในระดับสากลต่อไปนะคะ
เมื่อเป็น member กิฟฟารีนแล้ว ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค หรือในรูปแบบนักธุรกิจสำหรับท่านที่เลือกเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ดังนี้ค่ะ ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ในราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์